เตือน RSV แฝงมาพร้อมฝน เด็กป่วยพุ่ง พ่อแม่ต้องระวัง ก่อนฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอร์สเรียนดีๆ ที่อยากแนะนำนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนัก โรคติดเชื้อหลายชนิดเริ่มระบาด โดยเฉพาะ RSV
หรือ Respiratory Syncytial Virus
เชื้อไวรัสชนิดนี้มักแพร่กระจายมากในฤดูฝนและฤดูหนาว อาการอาจคล้ายไข้หวัดทั่วไป เช่น มีน้ำมูก ไอ หรือมีไข้ แต่ความจริงแล้ว RSV สามารถลุกลามไปสู่หลอดลมอักเสบหรือปอดอักเสบได้ โดยเฉพาะในเด็กเล็ก เด็กที่คลอดก่อนกำหนด หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอดและหัวใจ ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ MDCU MedUMORE ชวนพ่อแม่มารู้ทันเชื้อไวรัส RSV ให้ลึกในหมอขอเล่าตอน RSV รับมือให้ทันป้องกันได้ก่อนป่วย จะพาคุณมาเข้าใจวิธีสังเกตอาการที่ควรรีบพบแพทย์ วิธีดูแลลูกน้อยเมื่อป่วย และแนวทางป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เพราะการรู้เท่าทันตั้งแต่เนิ่นๆ คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ลูกน้อยปลอดภัย
ไวรัส RSV นะคะ เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจค่ะ ในฤดูฝนนะคะ ไวรัสตัวนี้ก็จะมีการแพร่ระบาดนะคะ RSV ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ RSV ที่ทำให้เกิดโรคในเด็กทารกนะคะ จะทำให้เกิดการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจ รวมทั้งสามารถลงไปทำให้เกิดการเป็นโรคปอดบวม หรือว่าโรคหลอดลมฝอยอักเสบค่ะ
สมัครเรียนง่ายๆ เพียงคลิกลิงก์เพื่อรับชมแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ เพราะเราคือ MDCU MedUMORE องค์ความรู้ทางการแพทย์ไร้ขีดจำกัด